สวัสดิ์ธรรมสวนะ วันฟังธรรมและวันปฏิบัติธรรม เราทั้งหลาย ผู้ต้องการความสุขสองอย่าง คือความสุขทางกายและความสุขทางจิตใจ ความสุขทางกายนั้นอาศัย ปัจจัยสี่ อาศัยอาหารอาศัยเครื่องนุ่งห่ม อาศัยที่พักผ่อน ที่อยู่อาศัยตลอดถึงยาบำบัดโรค ถ้าหากว่า เรามีปัจจัย ทั้งสี่ ไว้ เพื่อ บำรุงร่างกาย ร่างกายก็อยู่ได้โดยปกติ แต่การบำรุงร่างกายดีแล้วไม่ใช่ว่าจิตใจ จะได้ความสุขเสมอไป เพราะจิตใจถึงแม้ว่าเกี่ยวเนื่องด้วยร่างกายก็ดี แต่ถ้ามีสิ่งที่มากระทบ มากระเทือนใจร่างกายจะสมบูรณ์เท่าไร ก็ช่วยจิตใจให้ได้ความ สงบความสุขผ่องใสสะอาดไม่ได้ เพราะฉะนั้นความสุขทางจิตใจจะต้องมีอาหารทางจิตใจพิเศษ เรียกว่าธรรม ในส่วนที่เป็นกุศล กุศลธรรมนี่เป็นอาหารบำรุงจิตใจของเราได้อย่างดี เพราะฉะนั้น เราควรมีกฎระเบียบ ให้อาหารทั้งสองอย่างอาหารทางกายและอาหารทางใจของเรา ให้สมดุลกัน เรามีโอกาสที่จะจัดการงานประจำวันของเราเพื่อให้ได้อาหารทั้งสอง อาหารทางใจ เราก็สามารถที่จะทำการงานเรา วันศุกร์ ตอนเย็น เราก็หยุดการทำงานเพื่ออาหารเป็นอยู่ของร่างกาย เราเข้ามา อยู่ความสงบประพฤติปฏิบัติสมาทานศีล มาสำรวมกายสำรวมวาจาสมาทาน สมาธิภาวนาสำรวมจิตใจ นี่เป็นอาหารที่ทางจิตใจที่ต้องการ วันศุกร์ตอนเย็นเราก็หาโอกาสมา อยู่วันเสาร์อยู่ได้ทั้งวัน วันอาทิตย์อยู่ได้ตอนค่ำแต่เราต้อง ไปแสวงหาอาหารทางกายแล้วก็ ถ้าอยู่ใกล้อย่างว่าคืนวันอาทิตย์ก็ยังนอนได้ตื่นแต่เช้าจะค่อยไปทำงานก็ยังได้ หรือตอนเย็นถ้าอยู่ไกลตอนเย็นก็กลับไปเพื่อจะทำงาน เราพยายาม ตั้ง กติกาใส่ตัวของเราเอง ถ้าเราทำได้อย่างนี้สม่ำเสมอ ชีวิตของเรา จะสมบูรณ์บริบูรณ์ ไปด้วยความสุขทั้งทางกายและทางจิตใจ ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เชื่อ เรา จะได้ไปสว่าง เราจะได้อยู่สว่างและก็ไปสว่าง ถ้าหากเราไม่ทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่สำเนียกระลึกถึงในข้อนี้แล้วแต่มันเป็นไป แล้วแต่ชีวิตมันเป็นไปประสบอะไรก็หมุนไปตามรอบด้าน แปลว่าไม่ปลอดภัยไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีระเบียบวินัยที่แน่นอนเราก็ไม่เชื่อว่าชีวิตของเราจะไปได้อย่างไร เหมือนกับรถที่วิ่งไม่มีพวงมาลัยที่ไปให้กฎเกณฑ์ตามโค้งของหนทางเลื่อนเลี้ยวหรือไปตามที่เราต้องการได้อันตรายมาก ชีวิตที่ปล่อย อย่างนั้นนะอันตรายมากชีวิตที่อยู่ในการ ควบคุมรักษาดูแลอย่างดีนี่เป็นชีวิตที่ปลอดภัยที่สมบูรณ์บริบูรณ์ พระพุทธเจ้าทรง ยกย่องบุคคลที่มีชีวิตในการควบคุมรักษาให้ดี เป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้ระลึกทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ เราสามารถสร้างปัญญารู้ความจริงในชีวิตของเรา เอามากำลังรออยู่ ตั้งไว้ในใจของเราในระเบียบของเราอะ ถึงวันเราก็หยุด ฮะ ยะถาวริวหาปุ